อันนี้เป็น vigo นะครับ เครื่องเท่าไหร่ครับพี่ 2,500 vigo 2,500 นะครับ VN Turbo คันนี้มา เปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่องด้วย Liqui Moly 5W30 รถก็ยังใหม่กิ๊บๆอยู่ แต่ว่า เข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ไปเจอน้ำมันเบรก <laughs> น้ำมันเบรกหมดอายุครับ ก็เลย flushing น้ำมันเบรกนะครับ เหมือนเดิม พี่ปูก็ทำสายจาก ไล่สายพี่ปูดีครับ
สวัสดีครับ
ล้อหลังซ้าย พี่ปูทำไมมีฟองเงี้ย
มันนานจัดไงแล้วน้ำมันมันเสื่อมสภาพแล้วบวกกับที่ว่า มันต้องมีฟองอากาศอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะหมดไป ครับ
อ๋อปกติมันจะมีไหมไม่มี
ปกติถ้าทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มี ครับ
ถ้ามีฟองอากาศนี้ปกติ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้ามีฟองอากาศ
เบรกถ้าเบรกกระทันหันหรือว่าความร้อนเยอะเนี่ยไอ้พวกฟองเนี่ยยิ่งไปสร้างความร้อนให้สูงขึ้นได้เร็วขึ้นครับ
สร้างความร้อนฟองไปสร้างความร้อนสร้างไงครับ
แล้วก็ มันอย่างนี้คือความหนาแน่นของน้ำมันเนี่ยมันไม่มี มันเกิดเป็น คือเหมือนแค่ว่า ความร้อนเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ที่ฟองอากาศ
ครับ
นะมันก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิน้ำมัน เบรกเนี่ยเดือดเร็วขึ้น
น้ำมันเบรกนี่มันจะเดือดประมาณเท่าไหร่พี่
อยู่มันอยู่ที่ยี่ห้อก่อน
ครับครับ
นะแต่ทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่อย่างของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ272องศา
272 องศาเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัววัดก็จะวัดได้เลยว่าน้ำมันเบรกประมาณเท่าไหร่แต่ผมดูแล้วผมเคยวัดนี่น้ำมันเบรกก็ไม่ถึง100
ครับ ใช่ครับ
องศานะครับ
มันต้อง มันส่งความร้อนจากจานเบรกนะครับบกครับจานเบรกแล้วก็ส่งขึ้นมาหาแป๊บ
เพราะฉะนั้นจานเบรกก็มีผลด้วย
ใช่ครับ
จานเบรกยี่ห้อดีๆที่ความร้อนสะสมน้อยระบายความร้อนได้ดี
ก็ การระบายได้ดีก็ดี
ก็ครับผมครับ
ครับ
อันนี้ก็ ทำการ เปลี่ยนถ่าย flushing น้ำมันเบรกนี่ส่วนใหญ่ คนจะไม่ค่อยรู้เยอะเนาะ
ครับ
ว่าเวลามันถ้าเราเครื่องมือวัดเราจะรู้เลยมันจะส่วนใหญ่เป็นอะไรที่มันแดงๆที่พี่ปูเครื่องมือวัด
มันมีความชื้นไง
มีความชื้นนะครับ
ครับหมดสภาพนะ
ฟันธงเลยประมาณกี่ปีครับควรจะเปลี่ยนทีหนึ่ง3 ปี
มันอยู่ที่การใช้งานดีกว่า
ครับ เนี่ยนะตอบยาก
อยู่ที่การใช้งานมันตอบยากครับแล้วก็คุณภาพของน้ำมันเบรกที่ใช้
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวนี้
อย่างนี้น้ำมันเนี่ยเขายังสวยอยู่รถ60,000กว่าโลเองนะใช่ไหม
โอ้รถเขาดูแลดีนะ60,000 กว่าโลอ๋อใช่ก็น่าจะใช้น้อยทั้งนั้น
ครับ ใช้น้อยแต่โอ้โหแดงแป๊ดเลย
นะครับใช้น้อย ครับผมครับครับ ตอนนี้ก็ทำการไล่นะครับเปลี่ยนถ่ายมาฟองยังมีตลอดเลยอะ
ครับ
ตอนผมถ่ายไม่เห็นมีฟองขนาดนี้เลย
มันไม่เหมือนกันบก
เหรอทำไมอ่ะ
ครับเพราะอันนี้เนื่องจากที่ว่าไม่เคยทำเลยมันจะต้องมีในระบบแน่นอนอยู่แล้ว ครับ
อ๋อครับครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไล่
เนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วมันจะออกมาก็เริ่มขาดตอนละครับ
เดี๋ยวเราจะไล่จนนิ่งเลย เส้นนี้ก็คือว่าจบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เขาใช้น้ำมันเบรกของอะไรครับ
Liqui Moly ครับ
Liqui Moly DOT เท่าไหร่ฮะ
DOT 4ครับ
DOT 4พี่ปูทำไปคุยไปนะ
ครับ
DOT ทั่วไปเนี่ยถ้าไล่1 2 3 4 5เนี่ยอะไรที่ดีที่สุดปัจจุบันถ้าเป็น20หรือทั่วๆไปเราจะได้ยินแต่ DOT 3 DOT 3คืออะไร
ครับ
DOT 4คืออะไรพี่ปู
DOT 3ก็คือมันก็คือน้ำมันเบรกก่อนนะอันดับแรกก่อนแต่ว่าการเรื่องการทนอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันก็จะต่ำลง
ครับครับ อืม ครับ
ครับ
พูดง่ายๆ DOT 4ทนได้มากกว่า
ใช่ครับ
ครับ อากาศบ้านเราร้อนๆเนี่ยตอนนี้ร้อนมากเลย <laughs> พี่ปู ควรจะใช้ DOT อะไร
DOT 4ก็พอแล้วฮะ
DOT 4มันมี 5ขึ้นอีกเหรอี
ครับ ม 5.1อีก
มันก็ดีกว่าไหมเหรอ
มันก็ดีกว่าแต่ราคามันก็สูงตามไงแต่ถามว่ามันเกินความจำเป็นหนัก
อ๋อมันเกินความจำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น
ครับ เพราะว่าพอเป็น DOT 5ปุ๊บมันไม่ใช่เขาเรียกว่า synthetic ดีกว่ามันไม่ใช่ระบบน้ำมันที่ว่าเป็น synthetic
อืม
มันจะเริ่มมีความหนืดเวลาเบรกจะรู้สึกว่ามันแข็งๆหน่อยๆด้านๆหน่อย
ครับ
แต่ดีสำหรับพวกรถแข่ง
ครับ
แต่ถ้า DOT 3 DOT 4 DOT 4ดีกว่า DOT 3ไม่ค่อยมีใครทำออกมาละ
พี่ปูพูดถึงน้ำมันเบรกมี synthetic มันคืออะไรอีกเนี่ย
มันจะเป็นเขาเรียกว่า synthetic มันความหนืดต่ำ
ครับ
เบรกก็เลยรู้สึกว่านุ่มและไปได้เร็วกว่า
อ๋อ
ครับเพราะของเก่ามันจะมีความหนืดเยอะ
ครับผม ก็สรุปว่าถ้าเป็นของศูนย์ส่วนใหญ่เราจะเจอกันที่ประมาณ DOT 3เนาะ
ครับ
นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นประมาณ DOT 4นี่เราต้องไล่ทั้งหมด4ล้อเลยเหมือนเดิมนะครับ
สี่ล้อครับ รวมจนถึงคลัตช์ด้วย ครับ
อ๋อคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ
คลัตช์นี้คือตรงตำแหน่งไหนครับ
อยู่ตรงกลางรถแล้วประกอบเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
อ๋อถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ของผมไม่มี
ไม่มีเพราะนี่มันใช้กระป๋องเดียวกัน
อ๋อทั้ง ครับเท่ากับทั้งหมด5จุด
ฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูที่คลัตช์ต่อไป ที่ล้อหลังขวา ตอนนี้พี่ปูกำลังจะทำตำแหน่งคลัตช์เหรอครับ
ครับใช่ครับ
ผมไม่เข้าใจนี่ต้องถามละนะครับว่าทำไม เกียร์ธรรมดา กับเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเกียร์ธรรมดาจะมีน้ำมันเบรกเอาไปใช้คลัตช์ตรงตำแหน่งไหนเพราะอะไรครับ
มันอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีสองกระปุกนะบก
ครับ
ครับกระปุกหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันเบรกอีกกระปุกก็จะเป็นของคลัตช์ไป แต่ปัจจุบันนี้เขารวมเลย
ครับ
ครับ เขารวมเข้าตำแหน่งเดียวกันโดยที่ว่าใช้กระป๋องเดียวกัน
ครับ
แล้วก็มีสายต่อไปที่ของตัวแม่ปั๊มเบรกเพราะมันคือน้ำมันชนิดเดียวกัน
เมื่อก่อนผมก็ขับเกียร์ธรรมดาผมทำไมไม่ค่อยไม่รู้เรื่องเลยมันจะมีตรงนี้แต่ว่า
มีครับของบกคันสปอร์ตไรเดอร์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะมีสองกระป๋องก่อน
อ๋อไม่
เพราะว่าบกขับ
สปอร์ตไรเดอร์ผมมีเกียร์ออโต้
แต่ขับแต่เกียร์ออโต้ไงฮะ
นานแล้วอีซูผมมีอีซู 3,000นะเกียร์ธรรมดา120แรงม้าตัวนั้นก็น่าจะมีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าช่วงนั้นไม่ได้ศึกษาเรื่องรถไม่รู้เรื่องตะบี้ตะบันขับอย่างเดียวเหมือนกัน อันนี้เราก็เปลี่ยน เหมือนกันมันก็จะอ๋อพี่ปูไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรกับไอ้เครื่องนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องครับ
แล้วมันก็ไหลมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะมันเปิดเครื่องอยู่แล้วมันทำงานอยู่แล้ว
ครับผม ก็4จุดอ่ะอะไรครับพี่ปู
น้ำออฟไม่ทันแล้วปกมันปืดไปละ
อ๋อปืดไปละ
ครับ
นี้มาที่ล้อหน้าซ้าย ใช้ประมาณกี่ลิตรเนี่ยครับ
ประมาณลิตรหนึ่งอะฮะ
ลิตรหนึ่งก็
รวมจนถึงคัดด้วยนะฮะ
ครับก็ประมาณ2กระป๋อง
ครับ ครับ
นะครับ ของเก่าไปทำอะไรได้น้ำมันเบรก
ทิ้งนะครับ
ทิ้งอย่างเดียว <laughs> เอาไปยำขายใหม่ไม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่
<laughs> เบรกนี่ก็เป็นเรื่องเขาเรียกอะไรความปลอดภัย
ครับ
นะ มันดูแลให้ดีนะครับรถแรงขนาดไหนนะครับผ้าเบรกจานเบรกนะครับน้ำมันเบรกต้องดูแลให้ดีครับ เสร็จแล้วพี่ปูฉีดอะไรเนี่ย
น้ำมันเมื่อกี้ที่มันไหลออกมาครับ
น้ำ อ๋อก็ฉีดน้ำล้างหน่อยนึง
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เสร็จเท่ากับ5จุด
ครับ
ที่ใส่นะครับแล้วเดี๋ยวเราเครื่องวัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวนี้ฝัดชิงน้ำมันเกียร์ก็ง่ายครับเรา
มันเบรกน้ำมันเบรก
น้ำมันเบรก <laughs> เบรกก็พูดผิดไปเรื่อยเลยนะ ใช้ตัว เครื่องนะครับอัดเข้าไปนะครับ น้ำมันเบรกเก่าถูกอัดออกก็กระบวนการพูดง่ายๆทำเครื่องนี้นะครับไม่ต้องไปย้ำเบรกอะไรให้เสียเวลาเลย นะ เครื่องเขาก็ต่อเข้าที่ พี่ปูต่อเข้าตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเลย
ใช่ครับ
นะครับสายเข้าไปนะครับ
ครับแล้วก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไว้จบ
พูดง่ายๆน้ำมันอันนี้ผลักเข้าไปใช่ไหมไปดันออก
ต้องครับ ครับ
มันไม่เหมือนกับฝัดฟอกเกียร์หรืออะไรต่างๆมันต้องมีเส้นสองเส้นไหลกลับ
ครับ
อันนี้พูดง่ายๆดันเข้าไปเลยนะครับ
คุณภาพพร้อมใช้
นี่นะครับจากแดงๆเนี่ยให้ลูกค้ามาดูนะครับ
ปกติแล้วดูไหม
จากเมื่อกี้แดงเถือกนะครับแดงเถือก
ปกติ ครับแต่ถ้าสมมติผมชื้นเนาะเดี๋ยวเช็คก่อน นะตัวผมชื้นเห็นไหม แดงเลย
นะ อ๋อความชื้น
ครับ
เหงื่อเยอะ
เหงื่อ
เหงื่อเยอะน้ำเยอะ
แค่ซึมออกมาหาเสื้อนะแดงเลย
ครับผม อันนี้ก็เป็นตัววัดได้ง่ายๆนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่ พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดัน จากประเทศเยอรมนี